สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง Anang Channel เข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วย กริ๊งกริ๊งขอบคุณครับ
是谁的心啊？
Ora gelem kae sego. <laughs> Njaluk iwak.
Gak tak rekam rek.
Não é meu não, né?
多多，你有点用。
เจอกูแน่ฮ่า ไปไหนอะ
มาซื้อข้าวดิ
โอ้โหแล้วไปมึงก็ดูดิอะไรติดนงติดหน้าหมดเลยเนี่ยเออ
อะไรอะ
ติดหน้าหมดแล้วมันน่ารักสุดๆจริงๆเลยว่ะเออดีเพื่อนเราอะ น่ารักแฟนกูน่ารักมาก
กูว่ามันต้องมีอะไรแน่ มึงมีพิรุธ
ไม่มีหรอกจะไปซื้อก็ไปด้วยแล้วก็ซื้อให้กูด้วยแล้วกัน
มึงไม่เคยสวีทว่ามันต้องมีพิรุธ
โอ้ย มึงโคตรน่ารักเลยว่า แม่งโคตรโชคดีมากจริงที่ได้มึงเป็นแฟนเนี่ยโอเค ฝากซื้อฝากด้วยนะ
Правее, правее. Тормози, тормози, мать твою!
Jalan lah. Eh, salah orang.